สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นาจะมาให้ชมนะคะ ปลาส้มปลาจีนนะคะ ปลาส้มปลาจีนสวยๆ ถุงนี้น้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าจัดส่งอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ จัดส่งเร็วถึงไวนะคะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับซื้อได้รับสินค้าแล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะลองชิมสามารถสั่งได้เลยนะคะ สั่งแค่ชิ้นเดียวแพ็คเดียวแม่นาก็ส่งนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะ สินค้าของแม่นาทุกเมนูนะคะ ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันบูด และไม่ใส่ชูรสจ้า เดี๋ยวเราจะมาทอดปลาส้มกันนะคะ